สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam ทุกท่านนะคะ ไม่ต้องตกใจทำไมโพสท่าสวย <laughs> เพราะว่าวันนี้จะออกไปข้างนอก เออ ออกไปดูคอนเสิร์ตนะคะ ทาทา ใช่ไหมทาทา Come Return อะไรสักอย่างอ่ะใช่ป่ะ เออจำชื่อคอนเสิร์ตไม่ได้ เออ นี่ไง นี่ไงนี่ไง ทาทา with Turn Back Time นี่อะไรสักอย่างนะคะ Turn Back Time with ทาทา เออ พูดผิด Turn Back Time with ทาชยังนะคะ ก็ดิฉันก็เลยแต่งเป็นทาทานะคะวันนี้ <laughs> หุ่นเหมือนทาทามาก ไม่จะบอกว่า หาบัตรนานมากนะคะ แล้วก็จริงๆ อยากจะไปดูนางมาก เพราะว่าร้องได้หมดทุกเพลงเลยไม่ว่าจะเป็นบอกฉันนะบอดเบ <laughs> หรือว่าจะเป็นแมลงตัวนั้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองได้นะคะ หรือว่าจะเป็นดูมาชาเลดูมาชาเลดูเออนะคะ ก็หาบัตรตั้งนานแต่ก็ได้บัตรมาแล้วนะคะ ก็คือที่นั่ง เอ สาม โซนหน้าสุดโชคดีมากนะคะ แต่ว่าก็ซื้อในราคาเต็ม สามพัน บาทนะคะ ก็คือไม่ได้ลดเลยทั้งๆที่ซื้อก็ใกล้วันถ่ายเอ้ยก็ใกล้ก็วันเนี้ยเลยอะ
ก็เหลือเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง
เออ ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวออกไปแล้วเดี๋ยวไม่ทัน เพราะว่าการแสดงเริ่มทุ่มหนึ่งนี่หกโมงครึ่งแล้วยังอยู่บ้านอยู่เลยนะคะ
นี่ดูฝีมือการแต่งหน้าของ
อันนี้แต่งหน้าให้คุณแม่เองนะคะ สวยไหม ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บายบาย